วันนี้นัดรวมแก๊งกันครับ จะไปที่ไร่เขยจันทร์ไปทำเตาเผาถ่านกันครับ สวัสดีครับ เพื่อนทั่วไทยไปไหนก็ได้ วันนี้นัดรวมแก๊งกันครับ จะไปที่ไร่เขยจันทร์ไปทำเตาเผาถ่านกันครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านขายถังฮะที่บ้านบึงชลบุรี เดี๋ยวลงไปสวัสดีพี่ๆเขากันก่อนจอดรถไว้นู่นครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เรามาเลือกถังอยู่ครับ
อ๋อ
ว่าเราจะใช้ถัง
ที่ อ่า
แบบไหนประมาณไหน
โดยผู้มีผู้เชี่ยวชาญเป็นไง
ก็จริงๆแล้วควรหลีกเลี่ยงถังน้ำมัน เพราะว่า ถ้าเอาถังน้ำมันไปการตัดมันจะมีประกายไฟแล้วมันจะทำให้ระเบิดได้
ระเบิดอันตราย
ความหนาความอะไรไหมครับหรือเกิดถ้าเกิดคน
ความหนาก็ดีครับใช้งานได้นะยาวนานกว่า
อ๋อ
อายุการใช้งานมันดีกว่า
อ๋อคือถังมันมีหลายประเภทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราก็จะใช้ถัง3ใบครับ เป็นเตา2ใบ แล้วก็ทำเป็นฝา ใบหนึ่ง
การตั้งเตาสองถังเนี่ย ใช้ถังอีกลูกหนึ่งเพื่อทำฝาเนี่ย มันก็ยังมีเหลืออีกถ้าตั้งเพิ่มได้เอาไปตัดทำฝาได้อีกสองลูก
อ๋อ
ถ้าจะตั้งเตาเพิ่ม
ก็คือถ้าเราได้4เตาก็คือมันก็ทำฝาได้สี่ฝาถูกไหม
สี่บาทสี่ฝา
อ๋อก็คือแบ่งได้4ฝาจริงๆแล้ว
อ่า พูดง่ายเราก็สามารถหาซื้อถังได้ทั่วไปตามร้านพวก ที่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราให้เขาขนถังกันครับแล้วเดี๋ยว เอาไปลงที่นู่น แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่จันทบุรีเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ไร่เขยจันทร์เรียบร้อยครับก็เดี๋ยวเอาถังลง แล้วก็ คืนนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรแล้วครับก็คงเป็นบรรยากาศแคมปิ้งเบาๆ ตอนนี้ป้านางเดินมาบอกว่า <laughs> พี่ใหญ่ลงมาอยู่ประมาณตรงนี้ครับ
เข้าใจไหมเขาพูดแล้วมึงสบายใจขึ้นไหม
ชิบหายแล้วหวาดระแวงอย่างเงี้ย นี่นะพี่หว่องอีกเส้นหนึ่งนะพี่ เอาป่ะ
อ๋อสีส้มเหรอ ไม่แม่งไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ตอนเราสังเกตใหม่ๆนะนะบอกนะแม่งไม่ขี้ไอ้เหี้ย แค่คณะที่ตอนแรกที่มึงใส่ควันเข้าไปในเหี้ยแม่งควันแม่งขโมงโฉงเฉงมันเป็นแค่ไม้ที่เราเผาข้างล่างไอ้เหี้ยแม่ใช่บอกว่า ต้องดูโอ้โหต้องควันขโมงโฉงเฉงแสบตามันถึงจะเริ่มเก็บ
ตอนนี้ก็เช้า เดี๋ยวเราจะทำการดูพื้นที่ไปฟังกันดูครับว่า มีไอเดียแล้วก็มีทริคในการเลือกพื้นที่ยังไง สรุปเราเลือกตรงนี้นะพี่ทำไมถึงต้องเลือกตรงนี้ครับ
เพราะอะไรก็คือคนเผาอยู่นี่เอาเรื่องจริง
เขาก็เดินออกมาดูได้
คือเขาออกมาดูแลได้สองก็คือนี่แหละปล่องควันเราที่เราสามารถนี่แหละเราควบคุมในนี่ได้เลยควันเราจะลอยเข้าไปในสวนทุเรียนเขาได้เลยไล่แมลงเลยตอนเราเผาอ่ะ
ถ้าให้มันบ้าช่วงกลางคืนก็สามารถไล่ยุงได้ด้วย
คือแมลงชั่วร้ายเนี่ยมันต้องมากลางคืนก็เหมือนโจรนั่นแหละเขาว่างั้น
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
ของอยู่นี่เหรอ
ใช่ ตอนนี้เรามาเก็บ ทุเรียนที่ตกอยู่ในสวนพี่คริตครับ แล้วก็มีบางส่วนที่โดนลมเรามาคัดทุเรียนที่จะเอาไป ยัดเตาเผาถ่านที่กำลังจะทำวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนี่
สวนของลุงศิลป์
สวนลุงศิลป์
สวนลุงศิลป์
กับป้าหน่อย
สวนป้าหน่อย
ป้าหน่อย แกเอาทุเรียนฟรีมาให้เรากิน
อร่อยมาก
จริงไหมดีไหม
ไม่ตอนแรกอันนี้เต็มกระปุกนะนี่จะเหลือกัน
มึง
หรือปาดไปก่อนเนี่ยคือเรามา
แล้วมึงจะเหลือทำไมนี่เขาเรียกกินจริงๆก็ไม่ใช่อะไรวะที่บอกว่า ไม่ได้เหลือนะแต่กูกินได้หมด <laughs> ลูกสาวไม่ฟินแต่พ่อฟินนะ
ทุเรียนที่ฟินฮะเราต้องมากินที่สวน
ใช่
เราอยู่ location อยู่
มันแก่แล้วครับ แล้วก็เอาไปบ่มเลย เนี่ยได้หมดเลยแต่มันไม่มีตะกร้อ
นี่ มาทำเตาเผาถ่านนะ
อยู่ไหน มีแต่ไม้แต่ไม่เห็นมี
ได้เริ่มยัง
เรามาทำเตาเผาถ่าน อันนี้เป็นทางแวะทางผ่านพอดี
คือเรามาเอาอุปกรณ์ครับ
คือลุงศิลป์แกเป็นคนใจดี ลุงศิลป์เป็นคนใจดี
แล้วป้าก็ เนี่ยเย็นๆเลยแช่ออกมาจากตู้
ป้าหน่อย นี่เพิ่งรู้จักกันครั้งแรกนะครับพอดีเป็น ไม่รู้จักแกมาด้วยซ้ำแค่แวะแล้วก็คุยแกก็ยกไม้กินแล้วนะ คนไทยก็เป็นอย่างนี้ กูอยากให้คนไทยเป็นอย่างนี้แม่งทุกบ้านทุกหัวทุกหานะ
คนอื่นทำไม่ได้พี่
วันนี้คือ
เพื่อนทั่วไทยไปไหนก็ได้ครับ
ใช่ เข้าใจคำว่าเพื่อนเที่ยวไทยไปไหนก็ได้
เพื่อนทั่วไทย
เพื่อนทั่วไทยไปไหนก็ได้ในครั้งนี้แหละ เพราะว่าเอาจริงจริงอันนี้เป็นสิ่งที่ ผมไม่มีเพื่อนเรามาเราไม่รู้จักเขาเราก็เป็นเพื่อนเขาแล้วเราก็ได้ทุเรียนกิน ไม่ใช่เห็นแกกินนะ อันนี้พูดตรง นี่ไม่ใช่ว่าของเหลือนะกินไม่หมด
ก็ ไปตามหาอุปกรณ์ครับ แล้วก็ได้กับข้าวมาด้วย โหกล้องแม่งฝ้าขึ้นเลยวะ บรรยากาศแคมปิ้งครับวันนี้ พี่หว่องทำอะไรกินพี่
อันนี้ หมูตุ๋นเต้าเจี้ยว
อ๋อ
ชื่ออาจจะฟังดูแปลกนะครับมันเป็นสูตรประจำบ้าน
อ๋อ
เครื่องปรุงหลักก็คือเนื้อหมูนะครับเทียนข้าวเปลือกที่คั่วแล้วมาตำ อันนี้อบเชยนะครับ
อืม
กระเทียมเอามาโขลกซีอิ๊วหวานซอสหวานซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำใช้ได้หมดน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวรากผักชี เจียวให้
เชฟหว่อง
เหลืองเลยนะครับ
ได้กินไหมเนี่ย
หมูลงไปผัด ใส่ซอสหวานนะครับเพิ่มสีเพิ่มกลิ่นหน่อยก็เทียนข้าวเปลือกคั่วกับอบเชยใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ
ก็หลังจากที่เราไปเลือก ไปหาอุปกรณ์ ตอนนี้เราก็จะทำการวัดถังครับ เพื่อที่จะทำการตัด
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของถังที่เราจะต้องทำในการที่จะต้องใส่ฟืนเข้าไปนี่คือด้านหน้าของเตานะครับ เราก็ต้องมาวัดนะครับนั่นคือสเปคที่เราทำไว้เลยก็คือที่เขาคำนวณมาให้เราเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องมานั่งคิดเองนะฮะวัดจากขอบถังขึ้นมา7 นิ้วนะครับ หาเส้นผ่าศูนย์กลางหาเส้นผ่าศูนย์กลางของถังให้ได้เราจะต้องใช้ตะเข็บของถังเป็น
ข้างนี้
ตะเข็บของถังเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ
อ่า
ตะเข็บของถังเป็นตัว กำหนดจุด ให้เราทำงานง่ายแล้วก็ไอ้จุดนี้เป็นจุดที่แข็งที่สุดของถังแต่ละใบนะครับเส้นนี้จะต้อง14 นิ้วคือเราก็วัดข้างละ7เห็นไหมครับ ที่เราต้องตัดนะครับเป็นเหล็กที่เราต้องตัด เป็น14 นิ้วแล้วก็สูงขึ้นมา8 นิ้วนะครับ นี่คือด้านหน้าเป็นอันเรียบร้อยว่าสิ่งที่เราจะตัดก็คือตัด3ด้านก็คือตัดด้านนี้ด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ ท็อปขึ้นมา ช่องใส่ฟืนแล้วก็กรณีเราเผาเสร็จแล้ว เราจะเอาถ่านออกนะฮะในที่นี้เราใช้ความกว้าง9 นิ้วนะครับวิธีการทำยังไงเหมือนเดิมครับ จุด center อย่าลืมนะครับว่าถังอันนี้เนี่ยมีความร้อน800 องศาถึง 1,000 องศาเลยทีเดียวนะฮะ จุดหลักก็คือนี่ครับ หา center ของถังอย่างที่ผมบอกตรงนี้จะเป็นสันที่มันแข็งที่สุดนะครับ แล้วก็วัดเข้าไป ด้านละ2 นิ้ว คือถ้าเราจะห่างมากเกินไปถ้ามันโดนความร้อนมันก็จะไม่ดีถูกต้องไหมฮะมันเหล็กมันก็จะให้ตัวได้ ระยะที่เขาคิดแล้วว่ามันดีที่สุดเนี่ยครับวัดไป2 นิ้ว นะครับ พอ2 นิ้วเสร็จเนี่ย เราจะต้องมาวัดจากด้านหน้านี้นะครับเข้ามา5 นิ้ว ด้านหลังเข้ามา5 นิ้วนะครับ แล้วก็วัดความกว้างของฝาอันนี้9 นิ้ว ลากเส้นเราก็จะตัดหมดเลยนะครับเส้นนี้เราจะตัดหมดเลยกรอบนี้ หลังจากนั้นเราจะต้องทำฝามาปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับฝาก็ต้องมาตัด ให้มันกว้างอย่างน้อยก็นิ้วครึ่ง
กว่าแผ่นนี้ที่เราตัดออกไปเนี่ยบวกข้างละ
ใช่ใช่ใช่
รอบด้านนิ้วครึ่ง2 ถึง 2 นิ้ว
นิ้วครึ่ง รวมข้างนี้ด้วย
รอบนิ้วครึ่งถึง2 นิ้วได้หมดนะครับตรงนี้ อันนี้คือจุด service ของเรา
โอเค
แล้วก็จุดหนึ่งที่เราต้องตัดก็คือด้านหลัง นะครับด้านหลังของถัง ด้านหลังกับด้านหน้ามันต้องอยู่ในช่วงเดียวกันต้องตรงกันนะครับตัวนี้เหมือนเดิมแล้วก็มาหาจุด center ที่ผมบอกว่า mark จุดสันของถังไว้นะครับตะเข็บถังเนี่ยก็มาก็วัดนี่ครับ วัดจากขอบถังขึ้นมาเนี่ย4 นิ้ว4 คูณ 6อันนี้6 นิ้วนะครับ เราหา center วัดข้างละ3
เราตัดข้างนี้
ตัดสามด้าน
แล้วก็จะเหลือข้างบนแล้วก็จะเปิดขึ้นมา
ใช่ ถูกต้องก็เป็น3ด้านเหมือนด้านหน้าที่เราตัดไว้นะครับโอเค
โอเค ก็ ตอนนี้กระบวนการตัดถังเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยว มาดูเนี่ยมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ฮะ ที่ตัดเสร็จไปแล้ว อันนี้คือข้างหน้า นี่ อันนี้คือ ข้างหน้านี่ ก็สองใบฮะเสร็จเรียบร้อย เตาขวากับเตาซ้าย อันนี้ก็เป็นหน้าเตาครับเปิดขึ้นมาปกติ แล้วก็หลังเตาเดี๋ยวส่วนเรื่องกระบวนการเนี่ย พรุ่งนี้เราคงอาจจะได้มาตั้งเตากันเพราะว่าวันนี้มัน ก็ค่อนข้างจะค่ำแล้วครับแล้วก็ไฟไม่มี เดี๋ยวฝาพรุ่งนี้คงตัดครับ วันนี้คงพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการตั้งเตาแล้วก็รวมถึงกระบวนการเผามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามดูพรุ่งนี้ครับ